สวัสดีครับ ผมสมหมายจีสุกรุงเทพเซลล์สาขาศรีนครินทร์นะครับ วันนี้เรามาดูรถอีกรุ่นหนึ่งซึ่งเป็นเกรดท็อปของ Isuzu เลย เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อเกรด M เป็น CAB4 Highlander V-Cross 3.0 Ddi เกรด M เกียร์ออโต้คันนี้เลย คันนี้จะเป็นสีเทาแลมโบ มีให้เลือกทั้งหมด 5 สีเลยนะครับ รุ่นนี้มีสีขาวมุก สีบรอนซ์เงิน สีดำ สีเทา แล้วก็จะมีสีส้มอีกสีหนึ่ง เป็นขับเคลื่อน 4 ล้อ เป็นเครื่อง 3,000 ซีซี 4 wheel มีเครื่อง 3,000 ซีซีอย่างเดียวเลยนะครับ ไม่มีเครื่อง 1,900 นะครับ เรามาดูภายนอกกันนะครับว่า V-Cross มีลักษณะโดดเด่นอย่างไรบ้างนะครับ เรามาดูเรื่องล้อก่อนนะครับ ล้อจะเป็นก้านตัว Y ไม่เป็นเงาดำนะครับ เป็นดำด้านนะครับ ตัวนี้ เป็น 6 ก้าน ดุมล้อ จะมีโลโก้ Isuzu สีเงินแล้วก็ วงกลมสีแดงล้อมรอบอยู่แบบนี้เลยนะครับ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรก มาพร้อมกับครีบระบายความร้อนนะครับ ขนาดใหญ่ช่วยในเรื่องการเบรกจับกระชับ มั่นใจอุ่นใจเมื่อขับรถของ Isuzu นะครับ เบรกหน้านะเป็นแบบจานเป็นดิสเบรกขนาดใหญ่เลย แล้วก็ขนาดยางนะครับ 265/60 R18 เป็นยาง Bridgestone นะครับ เอายางอย่างดีใส่ให้เลย แล้วก็ด้านหน้านะครับ ช่วงล่างด้านหน้าก็เป็นอิสระปีกนก 2 ชั้นมาพร้อมคอยสปริงนะครับ เหล็กกันโคลง แล้วก็ ด้านหน้านะครับ จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าด้วยนะครับ ตัวนี้มีระบบเซ็นเซอร์ด้านหน้า 4 จุด ด้านหลังอีก 4 จุด แบบนี้เลยนะครับ เซ็นเซอร์ ช่วยในเรื่องการเข้าจอดนะครับ เซ็นเซอร์ช่วยในการเข้าจอด แล้วก็ด้านหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ช่วยในเรื่องการถอยจอดด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีไฟเลี้ยวไฟตัดหมอก แบบนี้เลย ไฟตัดหมอกจะเป็น LED นะครับ ส่วนไฟหน้าจะเป็นไฟหน้าแบบ bi-beam LED มาพร้อมไฟ daylight ช่วยเรื่องการขับขี่เวลาขับขี่ภายเวลากลางวันนะครับ กระจังหน้าโฉม 2023 จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลย มาพร้อมกับโลโก้ Isuzu สีเงินนะครับ แล้วก็ ตกแต่งด้วยนะครับ สีเงาแบบนี้เลยนะครับ สีเทา ออกเป็นเทาหน่อยนะครับ แต่เป็นเงานะครับ แล้วก็ด้านหน้ากระจังหน้าเป็นแบบนี้เลย ด้านข้างด้านหน้าจะตกแต่งด้วยคล้ายๆเป็น Kevlar นะครับ อยู่ภายใน ดูให้ดูเป็นสปอร์ตขึ้น เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 3,000 ซีซีนะครับ เป็นรุ่นแบบเครื่องยนต์ก็เป็น 4JJ3 TCX นะครับ เป็นเครื่อง 3,000 ซีซี 190 แรงม้า แรงบิดมาที่ 450 นิวตันเมตรนะครับ ตัวนี้ กำลังเหลือเฟือเลยนะครับ ด้านหน้าโฉบเฉี่ยวแบบนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับกรอบไฟหน้าตอกไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกเป็นกรอบสีดำนะครับ แบบนี้ทำให้รถดูโดดเด่น แล้วก็ดูดุดันขึ้นตัวนี้ แล้วไฟหน้าสามารถปรับระดับได้ด้วยนะครับ เวลาเราบรรทุกหนักๆหน้าเชิดเราสามารถปรับระดับได้ แล้วก็มาพร้อมกับ ตัวนี้เลยนะครับตกแต่งด้วย คิ้วล้อ นี่แต่งมาจากโรงงานเลย งานละเอียดมากเลยนะครับ ดูใกล้ๆได้เลยนะครับ งานละเอียดมาก ละเอียดจริงๆเลยนะครับ แล้วก็ V-Cross เป็นโลโก้สีเงินด้านข้างนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของรุ่น อ้าวมาดูกระจกด้านหน้านะครับ กระจกด้านหน้า จะมีกล้องคู่หน้านะครับ ช่วยในเรื่องการขับขี่ นะครับ Magic Eye ช่วยเรื่องการขับขี่เป็น ดูแลแล้วก็ตรวจสอบด้วยกล้องคู่หน้าแบบ ให้ความแม่นยำสูงนะครับ ตัวนี้แล้วก็ ตัวนี้ช่วยในเรื่อง ทำงานคู่กับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ 4 จุด ช่วยในเรื่องการแจ้งเตือนนะครับ ระบบ ACC ระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ ระบบแจ้งเตือน ระบบ ACC ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันนะครับ มาพร้อมกับฟังก์ชัน Stop and Go ก็คือตามรถคันหน้าจะถึงจุดหยุดนิ่งได้เลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็มีระบบแจ้งเตือนออกนอกเลน แจ้งเตือนก่อนการชนด้านหน้านะครับ แล้วก็ช่วยเบรกอัตโนมัติให้ด้วยนะครับ แล้วก็ระบบPMM ระบบตัดกำลังเครื่องยนต์เมื่อเหยียบคันเร่งผิดพลาด มีให้ด้วยนะครับ แล้วก็ด้านหน้าก็จะมีเซ็นเซอร์ช่วยในการจอดด้วยนะครับ ด้านหลังก็มีแจ้งเตือนขณะถอยรถ รุ่นนี้มีหมดเลยนะครับ ครบหมดเลย แต่ช่วยอำนวยความสะดวกช่วยเรื่องการขับขี่นะครับ ให้มั่นใจอุ่นใจขึ้นนะครับ แต่เราก็ต้องควบคุมด้วยตัวเองด้วยนะครับ เพื่อความปลอดภัยอีกรอบอีกชั้นหนึ่งกระจกมองข้างนะครับ มีไฟเลี้ยวแบบ built-in ด้วย ทำให้เวลาเราเลี้ยวนะครับ ดูสวยงามโดดเด่น มาพร้อมกับระบบ blind spot นะครับ แจ้งเตือนจุดอับสายตาตรงนี้นะครับ ภายในกระจก เวลาเราจะออกนอกเลนแซงหรือมีรถด้านข้างนะครับ เขาจะแจ้งเตือนที่กระจกมองข้างแบบนี้นะครับ เป็นรูปสัญลักษณ์ เป็นรูปแบบนี้เลยนะครับ เป็นรูปรถนะครับ กระจก ด้านข้างมีตัวสัญลักษณ์นะครับ Security System มีระบบป้องกัน การขโมยด้วยรุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับราวหลังคา แบบนี้เลยสวยๆนะครับ ตกแต่งมาจากโรงงานเหมือนกัน แล้วก็กระบะก็เสริมด้วยนะครับ มีขอบขึ้นมาทำให้ดูมิติกระบะลึกขึ้น แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นด้วย ดูสวยงามขึ้น แล้วก็มีสติ๊กเกอร์4x4ด้านหลัง แบบนี้เลยนะครับ เป็น diff lock ไฟฟ้าด้วยนะครับ เขียนว่า diff lock เป็น diff lock ไฟฟ้า เวลาเราติดหล่มอะไรนี่ เวลาใส่ diff lock กระจาย เวลาเราใส่ four wheel นี่กระจายกำลังให้ทั่วถึงกันเวลาเราติดหล่มนะครับทำให้การขึ้นจากหลุมโคลนดีขึ้นนะครับกำลังเหลือเฟือเลยนะครับ ง่ายขึ้น แล้วก็ไฟท้ายแบบ Duo Sonic เป็นแบบนี้เลย เป็นแบบ LED นะครับ แล้วก็มีระบบเซ็นเซอร์นะครับ ด้านหลังอีก 4 จุดแบบนี้นะครับ บันได กันชนท้ายก็จะเป็น2 step เหมือนกัน แต่มือจับนะครับของรุ่นนี้จะเป็นสีดำนะครับมาพร้อมกับกล้องส่องหลังแบบ built-in เลย กระบะ liner นะครับนี่ติดตั้งมาจากโรงงานเหมือนกันนะครับ งานฝีมือ ละเอียดมากเลยนะครับมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่3ขนาดใหญ่ นี่นะครับ แล้วก็ถังน้ำมัน76ลิตรเลยนะครับ รองรับน้ำมัน B20 ด้วย แล้วก็ด้านหลังจะเป็นดัมเบรก เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็แหนบอยู่บนเพลาเป็นโฟร์วีลขับเคลื่อน4ล้อ เดี๋ยวเรามาดูบันไดข้างนิดนึงบันไดข้างแบบนี้นะครับ ขึ้นลงสะดวกสบายแล้วก็แข็งแรง นะครับสวยงามด้วยนะครับด้านข้างถ้าไม่โฟร์วีลด้านข้างจะเป็นสีเงินนะครับอันนี้เป็นสีดำเลย ตัวนี้นะครับด้านข้าง ดูเป็นสไตล์ของเป็นขับเคลื่อน4ล้อ แล้วก็มีอีกแบบหนึ่งรุ่นนี้จะมีเอกลักษณ์ก็คือเวลาเราสตาร์ทสามารถสตาร์ทรถนอกรถได้ด้วยนะครับมีรีโมทด้วยนะครับมีรีโมทแบบนี้นะครับ สามารถสตาร์ทรถนอกรถได้เราสตาร์ทนี่เราก็กดปุ่ม นะครับ ปิดล็อกรถก่อนภายใน5วิธีกดปุ่มนะครับ รถคันนี้สามารถสตาร์ทนอกรถได้ด้วยนะครับ นี่เลยนะครับง่ายได้เวลาเราเข้ารถนี่ทำให้ภายใน อุณหภูมิเย็นเวลาเรานั่งข้างในเราเข้าไปในตัวรถแล้วก็เกิดความสุขสบายนะครับไม่ร้อน นี้ช่วยได้นะครับแล้วตัวนี้จะมีที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัติด้วยนะครับ เวลาฝนตกนี่เราสามารถที่ปัดอัตโนมัติได้ด้วยนะครับน้ำขึ้นที่ก้านปัดเลย เวลาเราขับขี่ไม่บดบังหน้าวิสัยเวลาเราฉีดน้ำนะครับขึ้นที่ก้านปัดสะอาดด้วยลดอาการเสียงดังด้วยนะครับ นะกระจกมองข้างปรับไฟฟ้าและพับไฟฟ้าเหมือนกันตัวนี้นะครับ แล้วดูภายในนิดนึง ภายในนะครับรถสตาร์ทอยู่ตอนนี้ถ้าเรากดล็อกปุ๊บเครื่องจะดับทันทีเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในนิดนึง แผงประตูนะครับเดินด้ายสีน้ำตาล เป็นเอกลักษณ์ของโฟร์วิลนะครับแล้วตกแต่งด้วย สีน้ำตาลเหมือนกัน ชุด ตัวนี้ปรับกระจกมองข้างนะครับเป็นวัสดุเงาดำ มีปุ่ม ปรับกระจกขึ้นลงนะครับล็อกกระจก central lock พับไฟฟ้าได้ด้วยนะครับตัวนี้ สวยงามแล้วก็ใช้งานง่ายด้วยนะครับเวลาเราปรับกระจกมองข้างสามารถปรับทีเดียวเลยนะครับปรับบิดแล้วก็โยกรอบทิศทาง360องศาง่ายได้มาก นะครับแล้วก็เบาะนั่งนะครับเบาะนั่งเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นเบาะนั่งแบบคูลแม็ก เดินด้ายสีน้ำตาลแล้วก็มี ลวดลายนะครับในการเย็บเป็นแบบนี้นะครับ มีปีกสองข้างอกกระชับร่างกายเวลาเรานั่งขับขี่นะครับกระชับเวลาขับสะดวกสบาย ไม่เมื่อยล้าด้วยนะครับเป็นเบาะนั่งคูลแม็ก พิงศีรษะเป็นสีน้ำตาลกับสีดำนะครับแบบนี้เดินด้ายสีน้ำตาลเหมือนกัน มาดูพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยมีระบบ cruise control ด้วย Cruise Control เวลาเราขับขี่ ลดอาการเมื่อยล้าเราไม่ต้องเหยียบคันเร่งตลอดเวลานะครับ สามารถปล่อยเท้าได้ สามารถล็อกความเร็วได้ มันก็มีระบบ Adaptive Cruise Control นะครับ ควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันพร้อมฟังก์ชัน Stop and Go นี่นะครับ ปรับระยะ กลางกับระยะใกล้ระยะกลางแล้วก็ระยะไกลได้ด้วยนะครับ ได้ถึง 3 ระยะเลยนะครับ ระยะใกล้ก็ระยะอยู่ที่ 30 ระยะห่าง 30 เมตร ระยะกลางก็ 45 เมตร ระยะไกลก็ 60 เมตรนะครับ ตั้งง่ายนะครับ เป็นรูปนาฬิกานี้กดปุ่มนะครับ สามารถเซต ความเร็วได้นะครับ ด้านขวา แล้วก็มีฟังก์ชันปรับ ที่ ไฟหน้านะครับ ที่หน้าจอได้ MAD ได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ฟังก์ชันปรับได้นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายก็จะมีปรับเรื่องเครื่องเสียงนะครับ รับโทรศัพท์ได้ เร่งลดเสียงหาสถานีนะครับ จอขนาด 9 นิ้วเลย รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ด้วย ไม่ต้องใช้สายต่อเลยนะครับ สะท้อนหน้าจอได้เลยจากมือถือ แล้วก็ฟังก์ชันที่ Google Map หาแผนที่การเดินทางก็ สะท้อนหน้าจอก็ใช้ของมือถือลิงก์เข้าไปได้เลย ส่วน Air ก็ Air Auto นะครับ สามารถปรับเป็น Duosonic แยกอุณหภูมิซ้ายขวาได้ด้วยนะครับผมตัวนี้ แล้วก็หัวเกียร์จับกระชับมือตกแต่งด้วยโครเมียมด้วยนะครับ เป็นแบบนี้เลย นะครับ สวยงามด้วยนะครับ แล้วมีเดินด้ายสีน้ำตาลที่หัวเกียร์ด้วยที่เกียร์ด้วย แล้วก็หัวเกียร์ก็จะมีสัญลักษณ์ P R N D นะครับ ปรับเป็นเกียร์ธรรมดาได้ด้วยนะครับผม ตัวนี้น่าใช้มากๆเลย แล้วก็เบรกมือจับกระชับมือเป็นแบบนี้เลยนะครับ ปุ่มปรับ four wheel อยู่ตรงนี้นะครับ ใช้บิดเอานะครับ 2H 4H แล้วก็ 4L นะครับ ถ้าเป็น 4L เราต้องกดยุบลงไปแล้วก็บิดนะครับ ถึงจะเปลี่ยนเป็น 4H ได้ แต่รถต้องหยุดอยู่กับที่ก่อนนะครับ เราใส่เกียร์ว่างแล้วก็ใส่ตัว 4L เข้าไปก็จะใส่ง่ายได้นะครับ ใช้บิดเอาเลย เป็นแบบ Terrain Command ก็คือใช้บิดเอาเลยนะครับ นี่เลยชาร์จมือถือได้ด้วยนะครับ ข้างในเป็นแบบนี้นะครับ นั่งสบายกว้างด้วยนะครับ ทางหลังคาจะเป็นสีนี้นะครับ สีดำ ทำให้ดูสไตล์เป็นดุดันมากขึ้นตัวนี้ แล้วก็ที่ นะครับบังแดดด้านหน้านะครับ มีไฟด้วยนะครับ สามารถส่องหน้าแล้วก็มีไฟขึ้นที่กระจกเลย ตัวนี้ประมาณนี้นะครับ ด้านหน้าเป็นแบบนี้ แล้วมาดูตอนสองนิดนึงเสา A ตัวนี้มีที่ดึงตัวขึ้นด้วยนะครับ เสา A ส่วนด้านหลังนะครับ เสา B ก็จะมีตัวปรับจับขึ้นเหมือนกันนะครับ นี่เลยนะครับ มีตัวจับขึ้นเหมือนกันนะครับ ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับอีซูซุนะครับ ขึ้นลงสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยด้วย ด้านหลังขึ้นลงง่ายนะครับเบาะก็ปรับแยกได้ 60-40 แยกได้นะครับ ปรับพับขึ้นมาได้ ดึงขึ้นมาได้นะครับ ปรับดึงขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ นี่ด้านล่างนี่ใส่ของได้ด้วยนะครับ แล้วก็แอร์มีแอร์ตอน2ด้วย มีที่ชาร์จมือถือด้วยนะครับ เป็นแบบ fast charge เลย แบบนี้เลยนะครับ ง่ายดาย มีที่ใส่ของเกี่ยวของได้ด้วยด้านหลังนะครับ ออกแบบมาให้กับการใช้งานที่เหมาะมากๆกับคนไทยเลยนะครับ ตรงนี้ใส่แก้วน้ำได้นะครับ ได้ขนาด1ลิตรขนาดใหญ่เลยนะครับ อ้าว เรามาดูกันรอบละคันละ ทีนี้เราก็ อยากลูกค้าท่านใดที่อยากลองขับนะครับ เรามาทดลองสัมผัสกับ V-Cross 3.0 เกรด M Auto คันนี้ได้นะครับ ที่ศูนย์เทพเซลสาขาศรีนครินทร์เรามีรถสวยๆอย่างนี้มาให้ดู แล้วก็มีรถปล่อยช่วงเช้าทุกวันยังไงก็ติดตามกับสมหมายอีซูซุได้นะครับ ยินดีให้ข้อมูลดีๆพร้อมโปรโมชั่น ก็สอบถามได้ตลอดนะครับ มีทุกช่องทางเลยนะครับ ยังไงก็ติดต่อมาได้สำหรับวันนี้เราเอารถตัว 4 ประตู Highlander V-Cross 3.0 เกรด M Auto คันนี้มาให้ดูนะครับ มีอะไรก็สอบถามเข้ามาใน YouTube ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ